เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อ่า เนื่องจากที่ คุณอ่าเจเจมอนเนี่ยได้ส่งเกมที่เขาทำเองเนี่ยใน อ่าอะไรวะ เว็บ อะไร เด็กดี ใช่ เด็กดี ดอท คอม นะฮะผม อ่า แล้วเขาก็ส่งมาให้เราเล่นนะฮะ เราก็จะเล่นสักหน่อยนะฮะผม อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะฮะ ช่วงนี้หน้าฝนนะฮะ ไอพวกเอ่ออึ่งอ่างก็จะ ออกมาร้องนะฮะ อึ่งอ่อง อะไรเนี่ย เอาไปเลย แชร์ลงหน้าเฟซได้เลยโอเค แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ มา อะไรเอ่ย game ทายใจเด็กดี ดอท คอม คุณเหมือนใครในแก๊ง away นะฮะ โอเค อันแรก ชอบทำอะไรเวลาว่าง นั่งเล่นเกม นั่งแฟบดิสัตว์รออะไร <laughs> นั่งวาดรูป โอ้ my god นี่ก็คุยจังเลย เดี๋ยวขอปิดไปแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นั่งเล่นเกม นั่งแฟบ อ่า นั่งวาดรูป นั่งรอ นั่งพากเกม นั่งหงอยๆ อ่า เรานั่งเล่นเกม นั่งพากหรือนั่งเล่นดี นั่ง นั่งเล่น นั่งพากแล้วกัน อ่า นั่ง นั่งพาก อ่า คำถามต่อไป ถ้ามีพลังได้หนึ่งอย่าง จะเอาอะไร พลังขึ้นเต่า พลังย้อนเวลา พลังหายตัวได้ พลังเซรั่มมูน <laughs> พลังล็อกกุญแจ พลังเราได้ แน่นอนต้องล็อกกุญแจ แน่นอนครับผม อ่า ต่อไป ชอบเกมแนวไหน เกม ขุนทองคืออะไร อะไรคือเกม น่าจะพิมพ์ผิดมั้ง ขุดทองหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> เนี่ย เกมผจญภัย เกมปลูกผัก เกมมันๆ เอาชีวิตรอด เกมผี ส่วนตัวเนี่ยชอบ อ่า เกมพวกเอาชีวิตรอดนะฮะ อ่า เนี่ย เจอผู้ เจอผู้หญิง ผู้ชาย ที่ชอบคุณจะทำอย่างไร อ่า ยิ้มกระชากใจว่าไงจ๊ะน้องสาว เดินเข้าไปบอกว่าชอบ ขอเบอร์ดิ รออะไร เดินเข้าไปเปิดอะไรของ ของลับใส่จะบ้าเหรอ เนี่ย มองตาแบะแบ๋วแบ๊วแบ๊ว อ่า มอง อะไรดี มองไงจ๊ะน้องสาว เดินไป ยิ้มกระชากใจแล้วกันนะฮะ อ่า อาหารที่ชอบ สุดท้ายแล้ว อาหารที่ชอบนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้ เอ็ม เค ตับแซบ เอ้ย ต้มแซบ ตับถุย ต้มแซบ ผัดเผ็ดงูเห่า วัดเดอะ ข้าวผัดนะฮะ ส่วนตัวชอบ อ่า เอาหรูๆหน่อยแล้วกันนะฮะ สปาเกตตี้ นะผม ส่งคำตอบไป จะเหมือนใครฮะ What the ทำไมเราเหมือนฟ้าฟ้าเวได้นะฮะผม โอ้ my god What the อ่า สักรอบสักรอบอีกสักรอบ ลองเล่นอีกครั้ง โอเค เราจะเปลี่ยนคำตอบมั้งฮะ เป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ตัวเรานะฮะ อ่า อ่า อะไรวะเนี่ย เอา ทำไมคำถามมันสลับกัน จะทำอย่างไรมอง ว่าไงจ๊ะน้องสาว เดินเข้าไป เปิดของลับ เราเดินเข้าไปนี่เลยครับ <laughs> ชอบเกมแนวไหน ปลูกผักมันๆ เกมผี เอาเกมผีแล้วกัน เพราะผมไม่ชอบเกมผี เราต้องเลือกเกมผีไปก่อนนะฮะ จะเอาพลัง หนึ่งอย่าง จะเอาพลังอะไร พลังเซเลอร์มูน พลังเยลา อ่า พลังเซเลอร์มูนฮะ อ่า อาหารที่ชอบ อ่า อ่า อันนี้แล้วกัน ผัดเผ็ดงูเห่าแล้วกันนะ ชอบทำอะไร ชอบทำอะไรในเวลาว่าง อ่า <laughs> อันนี้แล้วกัน เนี่ย ส่งคำตอบไป โอ้ my god <laughs> เหมือนเจเจมอน เนี่ย เหมือน เหมือนเจเจมอน โอ้ my เหมือนเจเจมอนเนี่ย สุดยอด ยอดนะฮะ อ่า พิมพ์ว่าอะไรดี อ่า อืม เราเหมือน เจ เจมอน ไอทอน <laughs> เจเจมอน ได้ไง ในเมื่อ เรา อะไรดี ไม่ เอ้ย ในเมื่อ อ่า นิสัยแล้วกันอ่ะ ให้มันดู ดูดีหน่อย นิสัยเรา ไม่เหมือน ไม่ อะไรวะ ไม่เหมือน พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก กัน สัก นิดนะ ตรงนิดเด้อ นิด อ่า แล้วก็จุดจุด อ่า นี้ไปนะ อุ้ยเหี้ย เกือบล่วง what the แก้วกบล่วง โห what the อาถรรพ์แล้วเนี่ย เจเจมอน นะผม เราเหมือนเจเจมอนได้ไง ในเมื่อนิสัยเราไม่เหมือนกันสักนิดนะฮะผม อ่า แล้วก็กดโพสต์ไปเลยนะฮะ อืม อ่า เรียบร้อยนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะฮะ ใครอยากเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ see you again next time บ๊ายบายครับ